คนละล้านจบเลยนะครับ ก็เรียกว่าแพ้นะครับ นะครับ เงียบนะ มาริสา อ้าว อ้าว นึกว่าอวยจำเลยสงสัยจำชื่อผิดนะครับนะ คุณมาริสา ลุงๆ นะครับ จำเลยมันมีอะไรนะครับ ดีนะครับ คนไทยนะครับ บางคนถึงโง่ๆ ไปเข้าข้างมัน แล้วก็มันก็แค่หมานะครับ หมาข้างถนนคนหนึ่งนะครับ คุณแดงวองนะครับ ก็นะครับ คนไทยโดยส่วนมากเขาก็จะใช้คำว่าสงสารนะครับ คนไทยมีนิสัยที่ขี้สงสารนะครับ เราก็ไม่ว่าเขานะครับ มันเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ คนไทยคำว่าสงสารไม่โกรธนะครับ ไร้มาก่อนแล้วนะครับ มาฆ่านะครับ นะครับ ใครเนี่ยนะ มาริสาไม่โกรธนะครับ ไร้มาก่อนแล้วนะครับ มาฆ่าต้องประหาร ใช่ไหมลุงมงคล นะครับ ใช่แล้วครับ <laughs> นะ นะครับ นะครับ ป้าออว่าจำเลยมันรวยนะครับ แต่แกล้งจนนะครับ รถตู้รถปิกอัพของจิปาถะ ซื้อเงินผ่อนทั้งนั้นนะครับนะ ใช่นะครับ ซื้อเงินผ่อนทั้งนั้น นะครับ ส่วนมากลุงมงคลเชื่อว่านะครับ รถตู้นี้อาจจะชื่อคนอื่นนะครับ ชื่อคนอื่นนะครับ เพราะตัวเองเป็นผู้ต้องหาอยู่ ซื้อไม่ได้นะครับ เป็นผู้ต้องหาซื้อไม่ได้นะครับ ซื้อไม่ได้ เมียก็ซื้อไม่ได้ ลูกก็ซื้อไม่ได้ มันอาจจะใช้นะครับ ชื่อพี่ชื่อน้องซื้อนะครับ แต่เวลามันคิดว่าเวลาโดนยึดเนี่ยนะครับ สมมติว่าแพ้คดีโดนยึดเอาไปใช้หนี้นะครับ มันก็ไม่หลุดนะครับ ไม่พ้นนะครับ โดนหมดนะครับ เขายึดแล้วเขาจะขายทอดตลาดนะครับ ยึดแล้วขายทอดตลาดนะครับ เอาไปเป็นเศษเหล็กเศษอะไรไม่รู้ ไม่มีทะเบียนก็เอาไปขายทอดตลาดตามนั้นแหละ ตามสภาพนะครับ แล้วก็ให้นะครับ แล้วก็ให้ญาติเขาเนี่ยนะครับ ญาติคนที่มีชื่อเนี่ยนะครับนะ เผลอๆ ถูกดำเนินคดีอีกนะครับ ล้างบล็อกตลอดชีวิตนะครับเนี่ย จริงๆ นะครับ คนที่มีชื่อซื้อรถตู้คันนี้นะครับ อาจจะโดนตรวจสอบทรัพย์สินอีกนะ อาจจะโดนยึดทรัพย์ด้วยนะครับ จะบอกให้นะครับ คดีแบบนี้นะครับ มันไม่ใช่ง่ายๆ นะครับ นะครับ มันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆ นะครับ คดีแบบนี้นะครับ คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ย โดนตรวจสอบทั้งหมดนะครับนะ โดนตรวจสอบทั้งหมดนะครับนะ พวกนี้นะครับ โดนตรวจสอบทั้งหมด แม้กระทั่งรถไถที่ไถนาอยู่นะ สกลนครนะครับ คันนั้นก็จะโดนนะครับ ไม่ว่าเป็นชื่อของใครก็แล้วแต่นะครับ เราไปสร้างนะครับ เขาบอกว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ สร้างบ้านให้นะครับ ให้เงิน 100,000 บาท มันใช่ที่ไหนครับ บ้านหลังนั้นมัน 100,000 ที่ไหนนะครับ เฉียดล้านนะครับ บ้านหลังนั้นนะครับ เห็นไหมล่ะนะครับ แล้วก็บอกว่า FC นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีให้เงิน 100,000 บาทสร้างบ้าน มันไม่ใช่ นะครับไม่ใช่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวโดนตรวจสอบนะครับเขาไปประเมินแป๊บเดียวนะครับว่าบ้านมันราคาเท่าไหร่เนี่ยมันก็เฉียดล้านนะครับ อย่างน้อย 5-6 แสนนะครับ ต้นทุนนะครับนะครับต้นทุนคุณจะไปบอกว่าคุณก่อเองอะไรก็แล้วแต่เขาประเมินที่นะครับ เขาเรียกว่าอุปกรณ์นะครับเขาประเมินอุปกรณ์นะครับ นะประเมินอุปกรณ์ทั้งนั้น 5-6 แสนนะครับ นะทั้งหมด 5-6 แสนนะครับจะบอกให้ นะครับ นะครับมันหนีกันไม่หลุดนะครับพี่คือเตือนชัยศิษย์พี่เตือนชัยไปตั้งแก๊งรอแล้วครับลุงว่า จริงเหรอครับนี่โอ้นะครับ นะครับ ศิษย์เตือนชัยตั้งแก๊งรอแล้วนะครับนะเตือนชัยนี่ก็คงจะโดนอีกหลายปี นะครับตอนนี้60 70ออกมานะครับนะเตือนชัยนี่นะครับน่าจะโดนที่70นะครับ ติดคุกหลายปีนะครับเนี่ย ลุงอ่ะถ้าเข้าฟ่างอ่ะไปเรียนจะมีเวลาฟังลุงด้วยหรือเปล่า นะครับไม่รู้นะครับจะดูจากนะครับประจวบนะครับชอบและเคารพลุงมากค่ะนะครับคุณประทุมนะครับเนาะไม่เป็นไรนะครับ นะครับไม่เป็นไรนะครับ นะครับแอบดูเอานะครับอย่าให้ครูรู้นะครับ นะครับสนมชาบูนะครับมึงเงียบนะครับสวัสดีนะครับเจ๊พรออนทัวร์เห็นด้วยค่ะพี่จักรพัฒน์มึงเนี่ยสนมชาบูสวัสดีค่ะเจ๊อึ้งคุณอุ้มนะครับอภิสิทธิ์นะครับโอ้พี่เมย์นะครับพี่เจิ้งนะครับคุณสุรวิทย์อิหลีนะครับ นะครับรถสตอรี่มีช่องลุงมงคลหาข่าวดีจัดจะลืมเข้าไปดูกันนะคะนะครับข้าวฟ่างหาคิดถึงแก๊งลักพาตัวลุงเลยนะครับ นะครับคิดถึงแก๊งลักพาตัวลุงเลยนะครับเจิ้งท่าอีเกิ้งนะครับ เจิ้งท่าอีเกิ้งนะครับพี่ไซฟุดินสวัสดีค่ะนะครับ นะครับตอนนี้นะครับจำเลยเขามันคิดไม่ถึงตรงจุดนั้นนะลุงมงคลใจดีนะครับที่ ล่ายาวให้ฟังเนี่ย นะครับลุงมงคลใจดีที่